บิ๊กตู่สั่งคุมเข้มเจอผู้ติดเชื้อโควิดในสถานบริการใดให้ปิดอย่างน้อยสองสัปดาห์นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาห่วงใยประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานบริการต่างๆรัฐบาลจึงเน้นมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในสถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายผับบาร์ คาราโอเกะ โดยเริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกรณีพบผู้ติดเชื้อในสถานประกอบการแห่งใดแห่งหนึ่งให้ปิดสถานประกอบการนั้นๆเป็นเวลาอย่างน้อย สอง สัปดาห์ กรณีพบผู้ป่วยในสถานประกอบการหลายแห่งในพื้นที่ใกล้เคียงกันให้ปิดสถานประกอบการในพื้นที่นั้นๆเป็นเวลาอย่างน้อย สอง สัปดาห์ กรณีมีการแพร่ระบาดในสถานประกอบการหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดใดให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจารณาปิดสถานประกอบการในพื้นที่จังหวัดเป็นเวลาอย่างน้อย สอง สัปดาห์